ก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เข้าสวนมาแต่เช้าเลย วันนี้จะพามา อัปเดตโครงการปลูกป่า อาตอนนี้เราได้ลงต้นไม้เรียบร้อยไปแล้ว นะครับ ก็มีผักด้วย อันนี้ก็เป็นต้นสัก เล็กๆเลยนะครับเพิ่งลงไป เดี๋ยวไปดูพืชผักที่เราได้ปลูก กันไว้นะครับ ว่า มีการพัฒนา ให้เป็นยังไงบ้าง อันนี้มันเลยครับมันมันเทศ นะครับ อันนี้เป็นมันเทศสีส้ม นะครับ ก็ผมเคยทานแล้วก็ อร่อย ใช้ได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็น ฟัก นะครับ ก็สังเกตว่าเริ่ม แตกกอนะครับ ขยายออกมา แต่ยังไม่ติดลูก นะครับ แต่แมลงเยอะมาก นะครับ มีทั้งเต่าทอง กวนมากเลยครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู อ่าเนี่ยครับตัวส้มๆเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆ อันนี้กำลังผสมพันธุ์กัน มีอยู่ในสวนเราเยอะเลยนะครับ ข้อเสียของมันก็คือ มันจะมากินใบพวกผักของเรา นะครับ ผมก็พยายามจะหาข้อดีของมันอยู่นะ แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับ ก็คือมันผมว่ามันช่วยผสมเกสร ของต้นผักได้ แถวนี้จะเป็นมันนะครับ มันเทศ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นสีขาว แล้วก็สังเกตว่ากำลัง เจริญเติบโต อย่างดี อันนี้งดใช้สารเคมีมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูฟักทองของผมก่อน ฟักทองที่ปลูกตอนแรกตอนนี้เริ่ม เริ่มติดลูกแล้วครับ เริ่มมีลูกให้เราเห็น ครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นรุ่นสอง นะครับที่ปลูก ผมเคยปลูกฟักทองที่บ้านนะครับ แต่ไม่ติดลูก แต่มาปลูกที่ไร่ มีลูกนะครับ พอดีผมไปได้ พันธุ์มาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง นะท่านให้มาเป็นพันธุ์ดั้งเดิม เดี๋ยวผมจะลองปลูกดูว่ามัน จะมีรสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู ก็ตอนนี้เราลงไม้ ที่เป็นไม้ป่า ลงจนหมดแล้วนะครับ ลงครบละ ก็เดี๋ยวรอดูความเจริญเติบโต อย่างอันนี้ก็เป็นต้นสัก สักทองเพิ่งลงไปนะครับ อันนี้แตกเริ่มแตกละ นี่ก็ปลูก มะค่าโมเห็นไหมครับ ต้นมะค่าโม กับฟักทอง ใครว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ อันนี้เพิ่งลงไปยังไม่ได้เดือนนะครับ สังเกต แมลงเต่าทองจะเยอะมากเลยครับตอนแรกผมก็กังวลว่ามันจะกิน ใบหมด แต่ตอนนี้รู้สึกมันโตแล้วมันกินไม่ทันแล้วครับ ก็แบ่งๆกันไป นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกฟักทองนะครับตอนนี้มันเริ่มติดติดผลแล้ว ดีใจมากนะครับปลูกฟักทองติดลูกแล้วนะครับ ผมปลูกอ้อยเก่งนะครับแต่ผมปลูกผักไม่เก่ง อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยที่เอาแบบจริงๆจังๆนะครับเดี๋ยวมาดูลูกฟักทองกัน อ่าเห็นไหมครับอันนี้ฟักทองเริ่มติดลูกแล้ว เนี่ย เริ่มติดลูก นะครับ แมลงเดี๋ยวจะถ่ายดูที่ดอกนะครับแมลง แมลงมันไอเต่าทองนี่มันช่วยผมผสมเกสร เห็นไหมเยอะแยะเลยครับในดอกหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นเกสรตัวผู้นะครับเป็นเกสรตัวผู้ สังเกตว่ามีแมลงเยอะแยะเลยนะครับ ทีแรกนึกว่าว่ามันจะเป็นปัญหาแต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ด้วยกันได้นะครับ ไม่ทำลาย ทำให้ต้นไม้เราเสียหายเยอะ นะ สังเกตมาฟักทองเริ่มติดลูกหลายลูกแล้ว นี่ก็ติดลูกอยู่ โอเคเดี๋ยวจะพาไปชม แตงโมนะครับที่ผมปลูกไว้ใน ในไร่อ้อย ซึ่งทดลองการปลูกเป็นครั้งแรก ก็ ติดลูกแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะน่ากินหรือเปล่า เพราะรุ่นนี้รุ่นแรกเลย ข้อดีของการปลูกในไร่อ้อยก็คือผมว่าแมลงมันไม่ค่อยกวนนะครับ นี่ นะครับอันนี้เป็นป่าอ้อย ที่เป็นพืชหลักของเรา อันนี้ก็เป็นแตงโมนะครับ สังเกตว่าลูกมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับผมก็ ยังไม่เด็ดทิ้งเขาบอกให้เด็ดทิ้งแต่ลองลองไว้ก่อนนะครับ ปลูกไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นอยู่ อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแตงโม แฮ่ นะครับกำลังติดอันนี้ปลูกพร้อมกันหมดเลย นะครับเดี๋ยวจะหาให้ดูอีก สักเล็กน้อย อืม คนละพันธุ์ด้วยมั้งผมว่า นี่สังเกตปลูกอยู่ในไร่อ้อยแมลงไม่ค่อยกวนครับข้อดีของมัน เยี่ยมมากเลยนี่เห็นไหมครับ เริ่มติดลูกแล้ว ก็เนี่ยเป็นบรรยากาศใน ยามเช้า ในไร่ของเรานะครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเดี๋ยว ถ้า พืชผัก เจริญเติบโตมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ ดูใหม่